โอ้ แซ่บจังเลยจ้าสาจ๋า
โอ๊ย โอ๊ย
อ๋อ อ๋อ
โอ๊ย
ทำอะไรกันอะ
อ๋อ เออ กินส้มตำค่ะพี่ซีเผ็ดมากเลยเนี่ย
มากินด้วยกันสิคุณ
ใช่ค่ะพี่ซีแซ่บมากเลยนะ
ไม่เอาอ่ะ คุณก็รู้ว่าฉันไม่ชอบกินส้มตำ
อืม เดี๋ยวได้แย่เลยนะ ที่คุณไม่กินของอร่อยๆแบบนี้
งั้น คุณกับสาก็กินไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวฉันไปหาข้าวเย็นกินเอง
โอเคครับ
พี่ใหม่คะ มาต่อกันดีกว่าหนูไม่ไหวแล้วเนี่ย
ได้สิจ๊ะ แต่ไปที่อื่นนะเดี๋ยวซีมาเห็น อ่ะสา กินเยอะๆนะครับ
แม็ก คุณหยิบให้แต่น้องสาวฉันน่ะ ไม่เห็นหยิบให้ฉันบ้างเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ซี
พอเถอะครับกินข้าวกันเถอะ
โอ๊ย ช้อนตกอ่ะเลอะหมดเลย ขี้เกียจไปหยิบใหม่ซะด้วยสิ
อืม เดี๋ยวพี่ไปหยิบให้
เออไม่ต้องหรอกคุณ พี่อิ่มแล้วล่ะ งั้น เอาช้อนพี่ไปแทนนะ
แหม พี่เขยเนี่ย น่ารักจังเลยนะคะ
สา ใช้ช้อนเดียวกับแม็กได้ไงอะ ขนาดพี่ยังไม่เคยเลยนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ซี คนมันเคยเคย
อะไรนะเคยเคย
เปล่าค่ะไม่มีอะไร
มันเป็นอะไร ดูข่าวอะไรอะสิ
ก็ข่าวน้องสาวกับพี่เขยแอบแซบกันไง แล้วเมียเขาจับได้ ก็เลยปืนมายิง จิตใจมันทำด้วยเลยวะ ชั่วจริงๆ
ที่รัก คุณอย่าไปเสพข่าวพวกนี้เยอะไปรู้ไหม อินไปปะเนี่ย
ก็ฉันชอบนี่ คอยดูนะ ถ้าเกิดว่าฉันเจอกับตัวเนี่ย ฉันจะตัดหนอนมันทิ้งเลย
พี่แม็ก ไปกินส้มตำกันดีกว่า เนี่ย หนูซื้อมาเยอะเลย
งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ ไหนดูสิ ใจเย็นสิจ้าสา
ไม่ได้หรอกค่ะ วันเนี้ยพี่ซีอยู่บ้านด้วยอะเราต้องรีบทำนะ
ได้สิจ๊ะ
ส้มตำเนี่ย คงแซ่บมากเลยนะ ถึงได้ไปแอบแซ่บกันทุกครั้งเนี่ย เป็นไง เผ็ดจัดจ้านไหมล่ะ
เออคือว่าหนู
หุบปาก แกไม่ต้องพูด ให้ผัวฉันมันพูด
เออ คือว่าผม ผม เดี๋ยวก่อนสิสิ ไหนคุณบอกจะให้ผมพูดไง
ฉันหมายความว่าให้แกเนี่ย ไปพูดกับโยมบาลไอ้ผัวชั่ว พวกแกสองคนเนี่ย เก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านฉันเลยนะ ออกไป ไปสิ